บทสวดจุณนาชยาปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารตนัตยาธรรมิกาเดชะประสิทธิประสีเทวานาายาปรัเมโสสิทธิพมมาจาอินทาจากจตุโรกาคัมภีรักกาสมุทธาภูตังคังคาจะสพพามชยประสิทธิภวันดุเตชยาชยาธรนีธรณีอุทติอุทตินาทีนาทีชยาชยะขคนละตนลนิสัยนิรายเสนนะเมรุราชพลนาชีชยะชยะคัมภีรสมพีนาเคธนาคี ปิศาจจัภูตากาลีชัยยาชัยยาทุนิมิตาโรคีชัยยาชัยยาสิงคีสุธาทานะมุขะชาชัยยาชัยยาวโรณนะมุขะสาตาชัยยาชัยยาจัมปาทินาคากรักันทกชัยยาชัยยาขจฉคนาตุรงสุกะระผู้ชงสีห์พยาคัตีปาชัยยาชัยยาวโรณนะมุขะยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณณสุทธินารดี ชยาชยสุขาสุขาชีวีชายาชยะทรณีตักเดศธาสุชายาชายชยะทรณีสันตินทธาชายชยามังกราตัญญาภาวเคชายชยาวรุณยาเคชายชยารักคาเสสุระภูชาเตชาชายชยาพรมเนทัคนาชายชยาราชาธิราชชัยชายาชยาปันทวีนสัพพังชายชยาอรหันตาปัญเจกพุทธัสสาวงชายชยามเหสุโล ท,ทัตโธฮาลินเทวาชัยชยะชัยยะพุมาสุภรคโคชัยชยะชัยยะนาคโคบิุทะโกวิรุปคโคจันทิมาราวิอินโทจะเวนะเตโยอจะกุเวโลวะรุโนปิจะอคิวาโยจะปาชุนโธกุมารโอทัตตลัทธโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทยโยอ,อิสินโนสาวกาสัพพชัยยะรามโอภะวันตุเตชยยัยโยธรรมโมจัสังโฆดัส ทัสปาโรจัชยยากัมเอเดนะชายะเดชนะชายาสุธีเพบวันดุเตเอเดนะพุทธะเดชนะโคนุเตชายะมังครังชโยปิพุทธะสตริม,มตัวายังม,มารัสสะจะปาปิมมตโวปราชโยโุโคสชยาโพธิมันเดภม,มุทิตาชายาทธาภามะคะนามเมสโน ชายโยปีพุทธัสสะสิริมาโตอะยังมารัสสะจะปาปีมัโตะราชโยโอโคสยัมโพธิมันเดย์โมทิตาชายัตธาอินทักนามะเหสิโนชายโยปีพุทธัสสะสิริมาโตอะยังมารัสสะจะปาปีมัโตะราชโยโอโคสยัมโพธิมันเดย์ปโมทิตาชายัตธาเทวฆนามะเหสิโนชายโยปีพุทธัสสะสิริมาโต อายาม,มารัสสะจปาปิมตโตปราชย و, โ,อโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตธาสุปันนะคนามเหสินชยโยป,ปิพุทธสาสตริมตโตอายามารัสสะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยาตธา,านาคคนามเหสิน ชายโยปิพุทธาสาสิมาโตอายังมาลาสัจปาปิมาโตปรชาชโยอุโอคโสยัมโพธิมันเดปโมติดตาชายทธาสัพพมัคขนามะเฮสโนชายันโตโพธิยามูเรักยนานันนทิวัฒโนเอวังดับวังวิโชโหหิชายยสุมังคาเลอัปปะรชิราปไกเกศเสรปัทาวิโุคลิพิเศเกสัพพพุทธังขปโตภูมุดติสุนักตันสมังคารัง สุปปาตังสุตัสุนงสมุนโตจารสมิทภัมมาจาริสุภักขินังกายกรรมังจากรรมังทักขินันรกขินังมรกรรมังพิเตภักขินามทักขีอนิกขตดวละปันตเทภักขินีเตอัตรัตถาสสุปตาพุทธาพุทธศาสนาอโรขาสุิตาโหธาสัสสภิยะติภิสุนันตุโพโตเยเทวะอสิเมธานิอธิัตตาทิขายุกาสทาโหตุสุปตาโหตุสัพพะทาละขันตุสัพพะสังละขันตุชีนะศาสนา ยากจิปัฒนาเตสังสัพเพเรนตุมโนรัฐยุตตะกาเลปวันสันตุปสังวสาวราหกาโรคาจุปัฏทวะเตสังนิวาเรนตุจะศักพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยาถารรหันตุ โอสวสดธรรมานิยามาสุดังเอวามีสดังเอกัสองสัมมยังภักวาสาวัตถียังวิหารติเฉตวันเนอานากาเป็นนิกสาอารามีตันตระโคภักวาพิคุอมันเติพิคบุตริภะทันเตติเตพิคุภักขวัตุบัญจัติโสสุภักวาเอตถะโวจาอุปัฏาวะภิกเวตถาคานังนุปัฏฐา,วา,านวัตถาคตานังทิตาวะสาถาทุธรรมทิาธัมมนิยามตาสัพเพสังขราริจติ ต่งตถาคตวปิสัมพุจติอภิสมิติอภิสัมุูตวาภิสมิณตวาจิคติเทศสติปัญญาเปติปันธาเปติวิวาลติวิพาชติพุตานิกรติสัพเพสังครานิจติอุปทาวาภิเขเวดาถาขณงนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมธิตาธรรมธิยามตาสัพเพสขารุขาติต่างตถาคตัอภิสัมุทจเตียปิสมิติอภิสัมภูตวอภิสมิณตวาจิคติเทศสติปัญญาเปติ เวิติวิวารติวิภาชติอุตานิกรติสัพเพสังฆทุขติอุปัฏฐาวาภิกเวตถาคตานังอุปทาวาตถาคตนังทิตาวาสาถาตุธรรมทิตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมารติดังตถาคตอภิสัุพติภิสมิติอภิสมิตวาภิสมิตรวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติอัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกรติสัพเพธรรมารติ อิธามอภูจัพภควาตตะมะนาเตภิกคูภควาโตภาสีตังอภินันทุนติบทสวดพันเทกรัตคถาบทสวดพันเทกรัตตะคาถาอาดิตังนานวาครับเมยานัปฏิกังเขอาานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วโดวยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาดีดำปาหินันตังอปันตัญจานะคะตางสิ่งเป็นอดีตกลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัญจุนปันัญจายโยธรรมังตถาทตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุพารูหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนง่คอนแุขรเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจฉริยะคิดจะมาตัดปังโกชัญญา มานางสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้ผู้มีนักฮีโนสังครันเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมาจรา,าซึ่งมีเสนาม,มากและไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาดพิงโอหรัตตังมาตันทิตังตังเวพันเตขอบุติสันโตจิกเตโมนีมุนีผู้สงบย่ําก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยจกานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงอาตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมมาสัส่งเวคาปัญจเวคาขณะสัพเพสังขานิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพรรมาตตาสิ่งทัางหายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่า เราว่าตัวว่าตนของเราอาจทุ่วงชีวิตตัง้งชีวิตเป็นของแม่ย,ยั่งยืนทุกวงมรณะนางความตายเป็นของอยังยืนอวสังมะยามริพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะประิโยสานางเมชีวิตตัง้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมีอนินจตั้งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมืออินจตั้งความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะกวรที Bar ่จะสังเวอายังกาโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อะเปตวิญญาณุขันป่าจักวิญญาณชุดทวนเขาทิ้งเสียแล้วอธทิเสสติจากนอนถับปัทวิงซึ่งทันดินกาลิงคลังอีวะประดุดดังวัดท่อนไม้นละท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขารสังขา,ารทั้งหลายม่เที่ยงหนออุปาถวะยธรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาิตตวานิรุตสันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปัสโมสุโคความเข้าไปสงบระง,งับสังขางรทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัตเพศสัตตามรันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มลรินสูจักมริสเรที่ตายแล้วกำลังจะตายถัดเทวหังมาิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันณนะที่เมเอทัสสังสยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีการเลาเลย